จัดมาให้ชม 2 คันกับรถกระบะ 2 ค่ายดีไซน์เท่ทรงนิยม Isuzu D-MAX และเจ้าพ่อฟังก์ชัน Nissan NAVARA รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามรับชมในคลิปเต็มนะครับผม สวัสดีครับ ผมวีเพชรยนต์นะครับผมที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นะครับ วันนี้กลับมาพบเจอกับพี่ๆอีกแล้วนะครับ กับคุณลูกค้าที่ติดตามช่องเพชรยนต์รถมือ2นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาที่ 1 เสรีไทย 68 แยก 1 บริษัทเพชรยนต์สาขาที่1นะครับ ซึ่งบริเวณพื้นที่สาขาที่ 1 มีรถจอดโชว์อยู่ประมาณ 300-400 คันนะ ถ้าคุณลูกค้ากำลังมองหารถมือ 2 พี่วีเรียนเชิญนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาที่ 1 ซึ่งเรามี 2 สาขาณปัจจุบันนะครับ แต่สะดวกสาขาไหนเข้าสาขานั้นได้เลยนะครับ และวันนี้ด้านหลังของพี่วีเป็นรถกระบะที่อยากจะนำเสนอในคลิปนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าทรงพิมพ์นิยม Isuzu D-MAX และด้านขวาของพี่วีนะครับผม Nissan NAVARA เจ้าพ่อฟังก์ชัน มีมาให้เลือก 2 คัน เป็นคุณคุณจะเลือกคันไหน เดี๋ยวพี่วีจะอธิบายและนำเสนอความจุดเด่นของแต่ละคันนะครับ ให้ได้รับรู้เพื่อพี่ๆจะได้ตัดสินใจได้ภายในคลิปนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่า 2 คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ทั้งคู่ ใครสนใจรบกวนติดตามชม แต่ก่อนที่จะรับชมรบกวนนะครับ กดติดตามกดถูกใจให้กับช่องของเพชรยนต์รถมือ 2 ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่วีขออนุญาตเริ่มจากคันแรกก่อนเลยนะครับ เจ้านิสสัน NAVARA ตัวนี้สีขาวตัดดำคันนี้รถปี 2018 นะ เลขไมล์อยู่แค่ 110,000 โล กับราคาตั้งขาย 410,000 กับ 9,000 คันนี้นิสสัน NAVARA ผมบอกเลยนะครับว่าฟังก์ชันของเจ้านิสสัน NAVARA เนี่ยมีมาให้ครบจริงๆ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกันปอนต่อปอนกับรถกระบะที่ให้มาณปัจจุบันนะนิสสัน NAVARA ตอบโจทย์สุดๆแล้วนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าด้านหน้าของเจ้านิสสัน NAVARA คันนี้ได้ทุกอย่างมาเดิมหมดเลยนะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกมีมาให้ ชุดกระจังหน้าชุดกันชนหน้า เป็นการตัดงานดีไซน์ในส่วนของตัวสีรถที่เป็นสีขาวมุก และตัดกับสีดำ gloss black สวยเดิมมาแบบนี้เลย และจุดเด่นอีกหนึ่งจุดของเจ้านิสสัน NAVARA นะครับคือการตกแต่งลายสติกเกอร์บนตัวรถ ซึ่งรถคันนี้ก็ได้ลายสติกเกอร์มาแบบเดิมและครบ ไม่มีการเสียหายจากลายสติกเกอร์ ซึ่งต้องบอกว่าลายสติกเกอร์ของเจ้านิสสัน NAVARA เนี่ยมีราคาพอสมควรเลยนะ ในส่วนของตัวล้อแม็กครับผมเป็นล้อแม็กเดิมที่ติดตั้งมาจากโรงงานตามดีไซน์เลยนะครับ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ชุดยางเนี่ยใส่มาให้พร้อมลุยเลย ข้อเด่นอีกหนึ่งอย่างของรถคันนี้ก็นี่ครับผมโป่งซุ้มล้อนะ ตีมาให้เลยครับ จากโรงงาน 4 ล้อครบๆเลยมีการยิงหมุดสีโครเมียมแบบนี้ด้วย ให้ความรู้สึกที่มันเป็นการลุยบุกตะลุยเลยนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นจุดเด่นของเจ้านิสสัน NAVARA เลย กระจกมองข้างสีดำนะครับ ตัดกับสีตัวรถ และมีไฟเลี้ยวในตัวปรับพับไฟฟ้า รถคันนี้ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยครบเลย นี่อีกหนึ่งจุดนะครับ กุญแจเป็น Keyless Smart Entry นะ ในส่วนของตัวประตูสามารถกดเปิดได้เลย เปิดเข้ามาชมในมิติพื้นที่ห้องโดยสารภายในครับ เห็นไหมว่าการตกแต่งดีไซน์เน้นโทนสีดำนะครับ เบาะตัวนี้ได้มาเป็นเบาะผ้า สภาพสวยมาก เบาะคล้ายๆ กับกำมะหยี่เลยนะ สภาพยังสวยตึงอยู่เลยนะครับ ชุดเกียร์เป็นชุดเกียร์ manual นะครับผม แล้วก็ตัวนี้รองรับในส่วนของตัวกล้องถอยมาให้แล้วเรียบร้อยนะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยเป็น multifunction ภายในของเจ้ารถคันนี้ ผมบอกได้เลยว่ายังอยู่ในโครงสร้างกับการใช้งานที่ค่อนข้างสวยงามสมบูรณ์เลยนะครับ ในส่วนของมิติด้านในนะ รถคันนี้ที่เพิ่มเติมมาให้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ มีช่องแอร์หลังมาให้ด้วยนะ แอบกระซิบไปก่อนนะครับ แต่เบาะผมบอกได้เลยว่าเบาะสวยตึงจริง ๆ และในส่วนของฟังก์ชันกับการใช้งานที่ออกแบบมา มีช่องวางแก้วบริเวณด้านล่าง ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ให้มาครบสำหรับรถกระบะที่นั่งโดยสารดีสุดๆ 1 รุ่นแน่นอนนะครับลายสติ๊กเกอร์ Black Edition อยู่ครบนะ ลักษณะงานดีไซน์ไฟท้ายยังเป็นไฟท้ายเดิมแท้โรงงานนะครับโลโก้ NAVARA อยู่ครบ และที่สำคัญนี่เห็นไหมกล้องถอยมีมาให้ด้วยนะ ประตูฝาท้ายสามารถล็อกได้นะครับ โลโก้ตัว E อยู่ครบ liner สภาพสวยๆ พร้อมใช้ จุดรับสัญญาณเป็น wing ครีบฉลามด้านบนนะ แล้วก็มีการตกแต่งในส่วนของตัวสีโทนดำตัดกับตัวสีขาวมุก ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นอารมณ์ของการใช้งานรถที่ค่อนข้างสวยงามลงตัวสไตล์สปอร์ตเลย พี่วีเปิดให้ชมในส่วนของตัวพื้นที่ด้านในนะ เห็นไหมครับว่าพื้นที่มิติกับห้องโดยสารด้านในกว้างและสะอาดมาก ไมล์เลขแท้นะครับ เลขแท้เลขเดิมนะ 117,000 โลนะครับผม เป็นการผสมสารระหว่างหน้าจอมาตรวัดที่เป็น TFT กับเข็มอนาล็อก และที่สำคัญพวงมาลัยเป็น multifunction วงเดิมนะ พวงมาลัยวงเดิมนะครับ แล้วก็ปุ่ม Push Start มีมาให้ครบนะ กับรถกระบะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการกดปุ่ม Push Start ผมขออนุญาตขึ้นไป แล้วกดปุ่ม Push Start ให้กับคุณลูกค้าได้ชมนะว่าหน้าจอมาตรวัดรวมถึงลักษณะฟังก์ชันที่ใช้การทำงานของตัวรถคันนี้สวยงามขนาดไหน เห็นไหมครับว่าลักษณะจอมาตรวัดสภาพสวยๆเลยนะครับลำแสงสีขาวตัดกับตัวหน้าจอ TFT ที่บ่งบอกการทำงานของรถกระบะคันนี้ ผมเปิดประตูเอาไว้เห็นไหมครับว่าฟังก์ชันบอกชัดเจนนะครับผมในส่วนของตัวลักษณะภายในสะอาดสะอ้าน อันนี้เป็นการเก็บเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวถ้าคุณลูกค้าให้ความสนใจ ผมเก็บทำความสะอาดให้ปิ๊งกว่านี้แน่นอนครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปชมห้องเครื่องของเจ้ารถกระบะคันนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ว่างานโครงสร้างฟังก์ชันภายในสวยงามขนาดไหน ซึ่งต้องบอกนะครับว่ามันก็เป็นฟังก์ชันการใช้งานของรถทุกคันที่บริษัทเพชรยนต์นำเข้าแน่นอนนะครับ หัวน็อตนะครับผมต้องไม่มีการไขขยับแน่นอนนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงเป็นหัวน็อตเดิมนะ ลักษณะงานชุดด้านข้างนะครับ แก้มซ้ายและแก้มขวาเดิมๆนะครับ สีเดิมๆสภาพสวยเลย ลักษณะงานโครงสร้างเราจะเน้น คัดรถที่เป็นกลุ่มที่เป็นรถเดิมๆเอามาขายให้กับคุณลูกค้าเพราะมั่นใจเลยนะครับว่าคุณลูกค้าก็อยากได้รถที่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกอไม้จมน้ำมาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นรถคันนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจสำหรับคุณลูกค้าที่มองหารถกระบะอยากได้ฟังก์ชันครบๆแน่นๆและที่สำคัญคันนี้นะผ่อนแค่ 7,000 เท่านั้นเองถ้าคุณลูกค้าสนใจรบกวนนะครับยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วโทรตามเบอร์ได้เลยนะครับคันนี้ผ่อน 7,000 และผมพาไปดูอีกหนึ่งคันซึ่งต้องบอกว่าเป็นทรงพิมพ์นิยมเลยนะครับใครๆก็รู้จักครับผม Isuzu D-Max Highlander คันนี้รถปี 2022 ใหม่แค่ 90,000 คันนี้บริษัทเพชรยนต์และพี่วีนำเสนอขายเพียง 670,000 กับ 9,000 คันนี้สิ่งที่คุณลูกค้าจะได้แน่นอนครับรถกระบะที่ได้ชื่อเสียงในเรื่องของความทนทานคุ้มค่าประหยัดน้ำมันแน่นอนในส่วนของตัวด้านหน้าครับผมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light มีมาให้ไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวอยู่บริเวณชุดกันชนทั้งหมดหน้าตาเป็นสไตล์ของ Isuzu ชัดเจนมีเขี้ยวแหลมๆแบบนี้ Isuzu แน่นอนนะครับในส่วนของรถคันนี้จุดเด่นก็คือสีเขาเป็นสีขาวมุกเช่นกันนะสภาพตัวรถชุดกันชนหน้าฝากระโปรงหน้าผมบอกได้เลยว่าสภาพกริบไร้ริ้วรอยแน่นอน ขยับมาดูต่อในส่วนของตัวด้านข้างครับผมล้อแม็กสภาพสวยๆลายตรงรุ่นตัวนี้เป็นสีบลอนด์นะแล้วก็ในส่วนของตัวรถนะครับมีการติดตั้งในส่วนของตัวโป่งซุ้มล้อมาให้เช่นกันนะครับตามสไตล์เลย Highlander ดูแล้วลุยบุกทะลุบุกทะลวงเหมือนกันแน่นอนนะครับในส่วนของตัวกระจกมองข้างคันนี้แตกต่างจากคันเมื่อสักครู่เน้นเป็นสีตัวรถนะตัดกับตัวสี two-tone ที่เป็นสีดำปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวให้เช่นกันนะครับผมในส่วนของประตูภายในผมขออนุญาตเปิดให้ชมนะครับ คันนี้สิ่งที่ออกแบบตกแต่งในส่วนของตัวงานคอนโซลภายในจะเน้นคอนโซลที่เป็นหนังบุนุ่มรวมไปถึงในส่วนของตัวภายในที่ผมก็บอกได้เลยว่าคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมากจอทัชสกรีนมีมาให้พวงมาลัย multifunction และที่สำคัญแตกต่างกันที่ชุดเกียร์นะคันนี้เป็นชุดเกียร์ออโต้มาแล้วเรียบร้อยเลยนะครับคุณสุภาพสตรีคุณสุภาพบุรุษขับคันนี้ได้สบายสบายแน่นอนนะครับในส่วนของกุญแจก็เป็น Keyless Smart Entry เช่นกันนะเปิดให้ดูในส่วนของตัวมิติห้องโดยสารด้านหลังครับผมเห็นไหมว่าเบาะหนังสวยตึงสภาพไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่นห้องภายในสะอาดสะอ้านมากด้านหลังมีช่องแอร์มาให้รวมถึงจุดชาร์จไฟมีมาให้ครบเลยนะครับลักษณะของงานโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นด้านท้ายฝากระบะ liner อยู่ครบไฟท้ายเดิมๆมาจากโรงงาน Isuzu สัญลักษณ์ Isuzu D-Max อยู่ครบและที่สำคัญก็ไม่ขาดกล้องมองถอยมีมาให้นะครับผมตัวนี้สามารถถอยจอดได้อย่างง่ายสบายมากๆผมขออนุญาตพามาชมในส่วนของตัวด้านหน้านะครับผมในส่วนของตัวมิติ ด้านหน้ารถนะครับผมนี่เปิดขึ้นมานะพี่วีขออนุญาตขึ้นไปนั่งสตาร์ทให้ดูเหมือนเดิมนะแต่ต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้เป็นลูกกุญแจบิดไขนะครับผมอ่ะขออนุญาตนะเหยียบเบรกนะครับผมแล้วก็ นี่เลยครับแบบนี้เลยนะครับสตาร์ทเครื่องเครื่องติดนิ่งๆแบบนี้เลยนะครับหน้าจอมาตรวัดก็เป็นการผสมผสานระหว่างเข็มอนาล็อกกับหน้าจอ TFT มาแบบนี้เลยต่างคนต่างสไตล์สวยคนละแบบชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นนะในส่วนของตัวหน้าจอครับผมนี่เป็น touch screen เรียบร้อยนะครับผมฟังก์ชันการใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากมากมายนะครับสามารถทำความเข้าใจได้ง่ายๆพวงมาลัยเป็น multifunction 3ก้านสวยมากแอร์เป็น manual นะครับผมชุดเกียร์เป็นออโต้เบรกมือเป็นเบรกมือธรรมดา manual ใช้งานง่ายๆเลยนะครับผมในส่วนของตัวห้องเครื่องเดี๋ยวผมพาไปดูกันต่อ พามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องด้านหน้านะครับแน่นอนครับพี่วีสตาร์ทเครื่องไปด้วยรถทำงานเครื่องยนต์เดินเรียบและนิ่งปกติเหมือนกันนะครับผมในส่วนของความพิเศษของรถคันนี้แน่นอนครับมีการติดตั้งในส่วนของตัวโช้คอัพฝากระโปรงมาให้แล้วแน่นอนคุณลูกค้าสามารถเปิดใช้งานฝากระโปรงได้อย่างง่ายสบายมากขึ้นนะแต่ยังคงเป็นหัวน็อตเดิมๆสภาพไร้ที่ติแน่นอนนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาโชนสีทุกอย่างอยู่ในสภาพสวยเดิมไฟหน้าเป็นไฟหน้าเดิมแท้ของ Isuzu นะครับผมป้ายเพจคำเตือนต่างๆติดตั้งครบโดยเฉพาะ Isuzu ต้องสำคัญนะครับดูจุดนี้เป็นสำคัญเลยป้ายเพจนะ Isuzu ปั๊มตรงชัดเจนนะครับและที่สำคัญจุดแต้มสีชมพูแบบนี้ Isuzu เดิมแท้แน่นอนนะครับรถคันนี้ก็อย่างที่บอกไปอย่างที่นำเสนอไปนะครับว่ารถคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่อยากให้คุณลูกค้าพิจารณาเหมือนกันเพราะว่าคันนี้ 670,000 กับ 9,000 คุณลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 11,000 เท่านั้นรถ 2 คันนี้มีข้อดีและ จุดที่น่า สนใจแตกต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่ที่รถคันไหนจะตอบโจทย์คุณลูกค้าได้มากที่สุดเท่านั้นเองนะครับยังไงพี่วีฝากเอาไว้ด้วยสำหรับเจ้า Isuzu D-MAX Highlander คันนี้สีขาวมุกนะแล้วก็เจ้า Nissan NAVARA 2.5 Caliber คันนี้ด้วยนะครับคันนี้ผ่อน 7,000 คันนี้ผ่อน 11,000 สนใจคันไหนเลือกคันนั้นได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจกับช่องของบริษัทเพชรยนต์รถมือ2ด้วยเราจะมีรถสวยๆแบบนี้มานำเสนอให้กับคุณลูกค้าถึงบ้านแบบนี้ทุกๆวันแน่นอนนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้แล้วถ้าสนใจ2คันข้างหลังพี่วียกหูโทรศัพท์และโทรหาที่เบอร์ด้านบนได้เลยนะครับรับประกันได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับและกลับมาพบเจอกับการรีวิวรถแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ